ยินดีต้อนรับญาติโยมทุกท่าน หลวงตาจะมาเล่านิทานชาดก สุจิตตชาดก ซึ่งเป็นเรื่องราวที่อยู่ในพระไตรปิฎกหมวดเอกนิบาตชาดก โดยเรื่องนี้จะสะท้อนให้เห็นถึงปัญญาในการเลือกคบมิตร และความสำคัญของการรู้จักแยกแยะคนดีออกจากคนพาล ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญในการดำเนินชีวิตของเราทุกคน เพื่อความเจริญและความปลอดภัยในทุกๆด้าน มาเริ่มกันเลย นิทานชาดก สุจิตตชาดก ปัญญาแยกแยะมิตรแท้และมิตรเทียม ในอดีตกาลนานมาแล้ว มีพระราชาพระองค์หนึ่ง ทรงเป็นผู้ที่ศรัทธาในคำสอนของพระพุทธองค์เป็นอย่างยิ่ง พระองค์ทรงมีพระสหายสนิทสองคน ซึ่งทั้งสองเป็นคนต่างนิสัยต่างความคิด พระสหายคนแรกมีนามว่าสุจิตตะ เขาเป็นคนที่มีความรู้มีปัญญา ชอบพูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์ มีเหตุผล เป็นคนดี มีศีลธรรม ไม่ชอบการพนันหรือสิ่งอบายมุขใดๆ ส่วนพระสหายอีกคนหนึ่งมีนามว่าทุจิตตะ เขาเป็นคนฉลาดแกมโกง ชอบคิดแต่เรื่องไม่ดี ชอบชักชวนให้ผู้อื่นทำความชั่ว ชอบดื่มสุรา เล่นการพนัน และคบค้ากับคนพาล พระราชาทรงสังเกตเห็นถึงความแตกต่างของสหายทั้งสองมาโดยตลอด แต่ยังมิได้ตัดสินใจว่าจะเลือกคบสหายคนใดเป็นพิเศษ เพราะทรงเกรงว่าจะไม่ยุติธรรม วันหนึ่ง พระราชาทรงใคร่จะทดสอบปัญญาและคุณธรรมของสหายทั้งสอง จึงรับสั่งให้สหายทั้งสองเข้าเฝ้าและตรัสว่า ดูก่อนสหายรักทั้งสอง บัดนี้เราใคร่จะมอบหมายภารกิจสำคัญแก่เจ้าทั้งสอง ใคร่ให้เจ้าไปหาดอกไม้ที่มีค่าสูงสุดในโลกมาให้เรา แล้วเราจะพิจารณามอบบำเหน็จรางวัลอันคู่ควร เมื่อได้ฟังพระบัญชา สุจิตตะและทุจิตตะต่างก็แยกย้ายกันออกเดินทางไปตามหาดอกไม้ที่ล้ำค่าที่สุดในโลก ทุจิตตะด้วยนิสัยที่ฉลาดแกมโกงและมองเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้ง เขาคิดว่าดอกไม้ที่มีค่าสูงสุดในโลกจะเป็นอะไรไปได้นอกจากดอกไม้ที่ดูสวยงามที่สุด หายากที่สุด และสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินเงินทองได้มากที่สุด เขาจึงเดินทางไปตามสถานที่ที่มีดอกไม้งาม หายากอาจจะไปขโมยมาจากอุทยานของผู้อื่น หรือซื้อหามาด้วยเงิน เพื่อนำมาถวายพระราชา เขาไม่สนใจว่าดอกไม้นั้นจะมีความหมายทางธรรมะอย่างไร แต่เน้นเพียงมูลค่าทางโลกเท่านั้น ส่วนสุจิตะ ผู้มีปัญญาและคุณธรรม เขาคิดพิจารณาอย่างรอบคอบว่า ดอกไม้ที่มีค่าสูงสุดในโลกที่พระราชาต้องการนั้น ไม่น่าจะใช่ดอกไม้ที่สามารถซื้อหามาได้ด้วยเงินทอง หรือดอกไม้ที่เพียงสวยงามภายนอก แต่ควรเป็นดอกไม้ที่สื่อถึงคุณค่าทางธรรมะ หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างแท้จริงต่อจิตใจ เขาจึงเดินทางไปตามสถานที่ที่สงบ ได้แก่ป่าเขา อารามที่นักบวชอาศัยอยู่ เพื่อแสวงหาสิ่งที่เป็นแก่นสารแห่งชีวิต เมื่อเวลาผ่านไป ทั้งสองคนก็กลับมายังพระราชวัง เพื่อถวายดอกไม้แก่พระราชา ทุจิตะได้นำดอกไม้ที่สวยงามที่สุด หายากที่สุด และมีราคาแพงที่สุดมาถวาย พระองค์ทรงทอดพระเนตรดอกไม้ที่สวยงามนั้น และทรงชื่นชมในความพยายามของทุจิตะ แต่เมื่อถึงคราวของสุจิตะ เขาไม่ได้นำดอกไม้ที่สวยงามมาถวาย แต่เขากลับถวายดอกไม้แห่งธรรมะแด่พระราชา เขาได้กราบทูลพระราชาด้วยปัญญาว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ดอกไม้ที่ข้าพระองค์ได้พบ และคิดว่ามีค่าสูงสุดในโลกนั้น ไม่ใช่ดอกไม้ที่สามารถเด็ดได้จากต้นไม้ แต่เป็นดอกไม้แห่งความไม่ประมาท ดอกไม้แห่งสติปัญญา ดอกไม้แห่งศีลธรรม และดอกไม้แห่งความเมตตา ที่เบ่งบานอยู่ในจิตใจของข้าพระองค์ และในจิตใจของคนดีทั้งหลาย เพราะดอกไม้เหล่านี้ต่างหากที่จะนำพาความสุข ความสงบ และความเจริญที่แท้จริงมาสู่ชีวิต ไม่ใช่ความงามที่ร่วงโรยไป หรือทรัพย์สินที่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา พระเจ้าข้า ซึ่งในชาตินั้นพระโพธิสัตว์ได้มาถือกำเนิดเป็นนักบวชผู้ทรงปัญญาที่เดินทางมายังกรุงพาราณสีในครานั้นพอดี พระองค์ได้ประทับอยู่ณพระราชวัง และทรงสดับฟังเรื่องราวทั้งหมด พระองค์จึงได้ทรงเปล่งวาจาเพื่อยืนยันคำกล่าวของสุจิตะ และแสดงธรรมแก่พระราชาว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า สุจิตะกล่าวได้ถูกต้องแล้ว ดอกไม้ที่แท้จริงที่มีค่ายิ่งกว่าทรัพย์สมบัติใดๆในโลก คือดอกไม้แห่งคุณธรรมที่เบ่งบานอยู่ในจิตใจของคนดี คนที่รู้จักคุณค่าของปัญญา ความไม่ประมาท และการทำความดีต่างหาก ที่เป็นผู้มีความมั่งคั่งที่แท้จริง ส่วนการไขว่คว้าหาแต่สิ่งที่สวยงามภายนอก โดยไม่คำนึงถึงแก่นแท้ ย่อมนำไปสู่ความหลงผิดและทุกข์ได้ เมื่อพระราชาได้ฟังคำถวายของสุจิตะและคำยืนยันจากพระโพธิสัตว์นักบวช ก็ทรงตระหนักในพระทัยเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ทรงเห็นแจ้งในความแตกต่างระหว่างปัญญาที่แท้จริงกับความฉลาดแกมโกง ความดีงามที่ยั่งยืนกับความงามที่ฉาบฉวย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระราชาจึงทรงเลือกที่จะคบหาสุจิตะเป็นพระสหายสนิท และทรงยกย่องเขาเป็นผู้มีปัญญาและคุณธรรม ส่วนทุจิตะ พระราชาก็ทรงค่อยๆตีตัวออกห่าง และไม่ทรงมอบหมายภารกิจสำคัญอีกต่อไป พระองค์ทรงหันมาดำเนินชีวิตด้วยปัญญา และส่งเสริมการทำความดีในอาณาจักรของพระองค์ ข้อธรรมหรือข้อคิดที่ได้จากชาดกเรื่องนี้ เป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการเลือกคบมิตร และการรู้จักแยกแยะคุณค่าที่แท้จริงในชีวิตดังนี้ ข้อที่ 1 ปัญญาในการเลือกคบมิตรหรือกัลยาณมิตร คือการคบมิตรมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิตของเรา หากคบคนพาลย่อมพาไปหาผิด ดังทุจิตะที่เน้นแต่สิ่งภายนอก ส่วนการคบกัลยาณมิตร คือมิตรที่ดี มีปัญญา มีคุณธรรม ย่อมพาเราไปสู่ความเจริญและความสุขดังสุจิตะ ผู้ที่มองเห็นคุณค่าที่แท้จริง ข้อที่ 2 คุณค่าที่แท้จริงอยู่ภายใน จากความหมายของดอกไม้ที่มีค่าสูงสุด ไม่ใช่สิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตา หรือซื้อหาได้ด้วยเงินทอง แต่คือคุณธรรม ศีลธรรม ปัญญา ความไม่ประมาท และเมตตา ที่เบ่งบานอยู่ในจิตใจ นี้คือสิ่งที่ยั่งยืน และนำมาสู่ความสุขที่แท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรแสวงหา ข้อที่ 3 การแยกแยะคนดีออกจากคนพาล ซึ่งสอนให้เรามีปัญญาที่จะมองคนให้ทะลุปลุกโปร่ง ไม่ใช่ตัดสินคนจากคำพูดที่ไพเราะ รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดี หรือความร่ำรวย แต่ให้พิจารณาจากการกระทำความคิดและคุณธรรมที่อยู่ในใจของเขา เพราะสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่จะบอกว่าใครคือมิตรแท้หรือใครคือมิตรเทียม ข้อที่ 4 ผลของกรรมและการเลือกทางเดินชีวิต การเลือกคบมิตรที่ดีหรือมิตรที่ไม่ดี ย่อมส่งผลต่อชีวิตของเรา การทำความดีและการเลือกทางเดินชีวิตด้วยปัญญา ย่อมนำพาเราไปสู่ความเจริญและความสุข ดังที่พระราชาทรงเลือกคบสุจิตะ และนำพาอาณาจักรไปสู่ความดีงาม สุดท้ายนี้ หลวงตาขอให้โยมทุกคนได้นำข้อคิดนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เราเป็นผู้มีปัญญาในการเลือกคบมิตร แยกแยะคนดีออกจากคนพาล และแสวงหาคุณค่าที่แท้จริงจากภายในจิตใจ เพื่อความสุข ความเจริญ และการก้าวเดินบนเส้นทางแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ เจริญพร